อ่าเมื่อตรวจเสร็จแล้วนะครับนำทุกอย่างกลับใส่ในถุงซิปล็อกปิดให้มิดชิดเหมือนเดิมนะครับ ลงรถแล้วนำมาแสดงด้านนี้ได้เลยครับ
อ๋อ
มอนไม่ตรวจลูก หนูไม่ได้ตรวจ
ตอนนี้ตรวจไหมฮะ
ต้องตรวจไหมคะ เดี๋ยวเราต้องตรวจโควิดกันก่อนนะคะ อันนี้คือชุดตรวจแบบจิ้มโคนลิ้น
กลัว
ถ้าว่าต้องกี่ต้องกี่ต้องกี่ขีด
สองขีดไง
สองขีดถึงรอดเหรอ
สองขีดท้อง
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ว
โอ้
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ The Forestias นะ เป็นที่ที่แซลมอนมาถ่าย เป็นคอนโดที่มีพื้นที่ส่วนกลางหรือพื้นที่ที่จะแชร์ให้กับน้องหมาเนี่ย หรือว่าคนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเนี่ยอยู่ที่นี่ได้เลย ไม่ฟังเลย
อ่ะเหรอ สถานที่เขาสวยเนาะ
ชื่อน้องแซลมอนครับ
โอ้โห หางสั่นดุกดิก เจอสาวเหรอ เราเจอสาวเหรอ หรือได้ยินคำว่าขนม
หนูตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วป้าหนูนอนไม่หลับเลย นี่ครับ มาถึงห้องแล้ว ก็สำรวจเต็มที่นะลูก
โอ้โห ขอถ่ายคลิปหน่อยอ่ะให้พี่เขาถ่ายคลิปหน่อยโอ้โห โอ้โห
หนักครับ <laughs> เป็น เป็นหมาสี่เดือนที่หนักมากครับ <laughs> หนูอยู่เป็นมาก <laughs> อยู่เป็นมากลูก ป๋าเชื่อมือเลย ป๋าเชื่อมือเลยลูก เก่งมากครับ
เขินเขินหาเขิน
ป๋าเอาตัวนี้ เอาตัวนี้กลับบ้าน
ต้องไปหาซื้อเลยอ่ะ ชอบเหรอลูก อ๋อ
โอ้
โอเค
มันยังไงอ่ะ มัน how you feeling
ดีเหรอ
เดี๋ยวผมจะพาดูห้องคร่าวๆนะ คือเขาจะทำที่ลักษณะโดยการที่มันเป็นฟังก์ชันที่น้องหมาอยู่ได้ร่วมกับคนนะ แล้วก็แถมทำห้องฟังก์ชันตอบโจทย์การเลี้ยงด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆก่อน อันนี้อันนี้ที่เปิดเปิดห้องมาเลย คือเขาจะมีอย่างเงี้ย เอาไว้เวลาให้น้องหมาคอยหรือว่าพักตรงนี้นะ ก็มีสายจูง แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีช่องเก็บของ ของน้องหมาหรือว่าน้องแมวทั้งหมดนี่เลย คือมันจะได้ไม่ไปปนกับตู้เสื้อผ้าเวลาเราเก็บของไง เออ แล้วก็ด้านล่างด้านล่างเป็นที่เก็บรองเท้า
ที่เก็บรองเท้า
โอเค นี่ อันนี้ที่ตอบโจทย์สำหรับการเลี้ยงน้องหมาคือเขาจะมีที่อาบน้ำของน้องหมา นี่เลย มีตรงนี้ ที่อาบน้ำใช่ไหม และอันนี้เป็นของคนใช่ป่ะเธอแต่อันนี้มันของสุนัข
อืม
ก็จะตรงนี้อาบคู่กับเราไปเลยอาบนี้
อืมไม่ใช่
แต่ว่าลืมบอกไปว่าที่เนี่ยคือเขาจำกัดสัตว์เลี้ยงห้ามน้ำหนักเกิน ยี่สิบห้า กิโล
ก็คือใหญ่แล้วนะยี่สิบห้ากิโลคือสัตว์ใหญ่
ยี่สิบห้ากิโลก็ใหญ่แล้ว เออ อันนี้จะเป็นบริเวณ
เหมือน walk closet ตู้ใหญ่มากนะ
ใช่ เป็น walk in closet ต่อไปเป็นตรง living room จุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือตรงนี้แหละ จะมีประตูของสัตว์เลี้ยงให้ลอดออกไปเนี่ย ข้างนอกไปฉี่ไปอึได้ บริเวณด้านนอกเนี่ยเขาจะมีหญ้าเทียมแล้วก็มีตัวถาดที่ให้สัตว์เลี้ยงเราไปชำระสิ่งสกปรก แล้วก็เป็นระเบียงแล้วประมาณนี้ แล้วก็เชื่อมถึงกันได้เนี่ยเปิดได้
ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ค่ะเขาจะมีอันนี้ให้ทุกห้องมันชื่อน้องไข่ต้ม
ใช่ ไข่ต้มไข่ต้ม
ครับผม
เฮ้ยเป็นไง
ง่ายๆไข่ต้มเนี่ยสามารถเป็นเหมือนกับ smart device ในการเปิดปิดสิ่งของต่างๆ หรือว่าในการ control เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องนี้นะ เดี๋ยวผมจะสั่งน้ำไข่ต้มปิดไฟห้องนั่งเล่น ไข่ต้มไข่ต้มปิดไฟห้องนั่งเล่น
ครับผม ปิดไฟให้แล้วฮะ
นี่ไง ปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมสั่งเปิด ไข่ต้มไข่ต้ม เปิดไฟห้องนั่งเล่น
ครับผม
เปิดไฟห้องนั่งเล่น หนึ่งสอง
เปิดไฟให้แล้วฮะ
จ๋าไม่ลูก คือที่นี่นะทุกคน คือเขาจะไม่ทำสวิตช์ไฟเปิดปิดในบริเวณห้องเลย เขาจะใช้เป็น smart device หรือว่าใช้ control ผ่านแอปพลิเคชันนะ จริงๆมันจะมีแค่ปลั๊กไฟเท่านั้น นี่ปลั๊กไฟเสียบ ซึ่งปลั๊กไฟเสียบเนี่ยเขาจะทำไว้สูงกว่าปกติ เพราะว่าเนื่องจากห้องนี้มันตอบโจทย์ หรือว่าห้องนี้มันทำไว้สำหรับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยง กันน้องไปกัดไปแทะไปข่วนหรือกันไฟดูดอะไรต่างๆนะ ก็จะสูงๆหน่อย
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมบอกคือพื้นในคอนโดเนี่ยคือเขาปูเป็น เอส พี ซี ให้เลยเหมือนกับบ้านผมอะเพราะว่า เอส พี ซี ตัวเนี้ยมันจะกันลื่นของน้องหมาเวลาน้องหมาน้องแมวเดินเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของข้อขาสะโพกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ safe เรื่องของอ่าเขาเรียกว่า safe เรื่องอะไรเธอ
save เรื่องข้อกระดูกเดินลื่นอะไรอย่างเงี้ยเดินไม่ลื่น
ใช่ใช่ ก็คือการลื่นแล้วแล้วก็ลดแบคทีเรียดีมาก ผมก็เลือกใช้นะ เอ พี ซี ที่บ้านเนี่ยมันดีสำหรับสุนัขกับแมวอยู่แล้ว พาทัวร์ห้องที่เรามาถ่ายประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอเจ้าแซลมอนไปถ่ายแบบกันดูกันว่าม่อนจะทำได้ดีขนาดไหนไปเลย ในระหว่างผมถ่ายอยู่คือแซลมอนมันก็ฉี่ไม่เป็นที่ อย่างชอบเลย มันทำอะไรอีกแล้ว ดู ดู เขาสนุกเหลือเกิน
ตามคอยตามไม่เป็นไร
สนุกไหมลูก
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
ตาดื้อ จะทำงานแล้ว จะทำงานแล้ว
นั่งคอยนั่งคอยแบบเรียบร้อยเรียบร้อย
นั่งคอยทำงานนี่เออ นี่มันห้องพักนักแสดงนะลูก
แซลมอนคอย แซลมอนครับ
แซลมอน
คอยคอยแซลมอนอยู่นี่ แซลมอน แม่มีขนม คอยแซลมอนคอย แซลมอนครับคอยคอยเก่งมาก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 
มองนี่หน่อยมองนี่หน่อย โอเค อืม
ทุกคนฮะ ตอนนี้แซลมอนถ่ายเสร็จแล้ว ก็เลยพาแซลมอนมาวิ่งเล่นที่สนามหญ้าส่วนกลางของที่นี่นะครับ นี่ ยังไง
อาปาก <laughs> ชอบไหมลูก ชอบไหมครับ เราพูดเป็นไหมเราพูดเป็นไหม อ๋อไม่เป็น
ถึงบ้านแล้วทุกคน
นายแบบหมดแรงไปแล้วอ่ะ
หมดแรงแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับงานวันนี้ สนุกมากเลยป้ายหนูอยากไปอีก แต่วันนี้หนูเหนื่อยมากเลย ครับ รู้เรื่องครับ ทุกคนครับ อันนี้เป็นเป็นคลิปที่พาแซลมอนน่ะออกไปถ่ายงานครั้งแรกนะทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าม่อนเข้ากับคนน่ะได้ง่าย แล้วก็บางแอคบางท่าอะไรเงี้ยก็นั่งคอย
งานแรกก็ถือว่าโอเคเยี่ยมนะ
คลิปนี้ประมาณนี้นะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ใครที่เป็น เอฟ ซี แซลมอน หรือว่าอยากเห็นแซลมอน ทำอะไร คอมเมนต์มา อยากให้ผมพาแซลมอนไปทำแบบนี้นี้ หรืออยากจะดูผลงานของแซลมอนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาได้เลย คลิปนี้ผมฝากไว้ประมาณนี้ก่อน ฝากตามแซลมอนไว้ ใครที่เป็น เอฟ ซี กดไลค์กด Subscribe แซลมอนไว้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกเรื่อยๆ บ๊ายบาย